มีความสุขกับการเลี้ยงปลากัดนะครับ อี พี สอง นะครับ เราจะมาดูวิธีการดูแลปลากัดป่ามหาชัย หรือปลากัดสายอื่นๆก็ดูแลคล้ายๆกันนะครับ อันดับแรก เราเติมน้ำสะอาดไป นะครับ เติมน้ำสะอาดไปเหลือพื้นที่ ให้เขาขึ้นมาฮุบอากาศ หลังจากที่เราปิดฝานะครับ เติมน้ำสะอาดลงไป ถ้าเขากินอาหารนะครับ น้ำที่มันสะอาด มันจะเริ่มขุ่นจากเศษอาหารของเขา นะครับ เราอยากให้น้ำมันใสและให้น้ำมีคุณสมบัติที่ เป็นกรดอ่อนๆพอเหมาะนะครับ เราก็จะเติม ถ้าใครมีเกลือสมุทรก็โรยเกลือสมุทรลงไปนะครับ แต่ถ้าใคร ทำน้ำหมักไว้ ก็ใส่น้ำหมักนะครับ นี่เป็นน้ำหมักที่ทางร้านทำเองนะครับ ก็ใช้ นะครับ หยดลงไป ไซลิงหยดลงไปนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณสองหยด นะครับ นี่นะครับ หยดลงไป ทีละตัวนะครับ มากกว่านี้ก็ได้นะครับ เนี่ยหยดลงไป เสร็จแล้ว ก็นำใบหูกวาง ฉีกแค่นี้นะครับ แค่พอประมาณหนึ่ง หนึ่งข้อนิ้วนะครับ ใส่ลงไป นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้ว ใส่เยอะสีมันก็จะเข้มนะครับ นี่เป็นทางเลือก โดยใช้สมุนไพรก็คือ ใบหูกวางที่มันมีสารแทนนินนะครับ หรือถ้าใครไม่มีเหล่านี้ก็ลองเลือกใช้ทางเคมีนะครับ พวก น้ำยาพวกนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝาไหนๆ ฝาสีฟ้าสีดำสีแดงนะครับ ก็ลองเลือกหาดูนะครับ ให้ตรงกับอาการที่ปลาเราเป็น แต่ว่า ทางเลือกทำทางเลือกแบบธรรมชาติอ่ะมันจะประหยัด นะครับ มันจะประหยัด แล้วมันก็หาได้ง่าย แต่ถ้าไม่มีอุปกรณ์ ใบหูกวางไม่มีน้ำหมัก ที่ทำเองก็ ลองใช้ อีกทางเลือกก็คือยาพวกนี้นะครับ การดูแลปลากัดป่ามหาชัยเลี้ยงปลากัด นะครับ อย่างมีความสุขเนี่ยปลาเราต้องแข็งแรงสีสวยพองตัวดีนะครับ เจ็ดตัวนี้ถ่ายคลิปลง ถ่ายคลิปลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปเลื่อนก็ไปเลื่อนชมได้ในช่อง TikTok นะครับและก็ ชื่นใจปลื้มใจปลากัดในบ้าน ในแฟนเพจนะครับ นี่เป็นมหาชัยนะครับด้านหลังก็เป็นมหาชัยเช่นเดียวกันครับ สภาพน้ำ ที่เราหมักไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับที่เราหมักเขาไว้แล้ว เขาก็จะอยู่ น้ำหมักใบหูกวางกับ น้ำหมักอันนี้นะครับ น้ำหมักใบหูกวางกับใบหูกวาง แห้ง สำหรับ มีความสุขกับการเลี้ยงปลากัด อี พี สอง ก็เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ